สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงรัญจวนนะคะ เป็นแกงโบราณ ซึ่งจริงๆแล้วชื่อไพเราะมาก แต่ว่าแกงตัวนี้ค่ะ จะเป็นแกงที่มาจากการเอาของเหลือในครัว 2 เมนูมาผสมรวมกัน เป็นภูมิปัญญาของคนในสมัยโบราณนะคะ ทีนี้ที่บอกว่าเป็น 2 เมนูรวมกัน มีอะไรบ้าง เมนูแรกเนี่ยค่ะ คือมีน้ำพริกกะปิเหลือในครัว แล้วก็เหลือไว้ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยเก็บเอาไว้ด้วยความเสียดายของคนโบราณนะคะ ก็จะมีน้ำพริกกะปิ ก็ทีนี้อีกครั้งหนึ่งก็จะมีเนื้อที่เอาไปผัดกับใบโหระพา ก็เหลือเช่นกัน ด้วยความเสียดายเนี่ยค่ะ คนโบราณก็เลยเอา2อันเนี้ยมาผสมรวมกัน แล้วก็ปรุงรสใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะเป็นหม้อของแกงรัญจวน เราก็จะมี2สิ่งที่เราต้องสร้างขึ้นมาเองจากของที่ไม่ได้เหลือ แต่ทำเลียนแบบของเหลือในสมัยก่อนนะคะ นั้นสิ่งแรกที่ต้องทำเนี่ยค่ะ ก็คือน้ำพริกกะปิ ซึ่งในที่นี้อาจจะเรียกว่าซอสในการปรุงรส เพราะว่าแกงตัวนี้จะไม่มีสิ่งปรุงรสอื่นละ นอกจากที่เป็นรสชาติของน้ำพริกกะปิ ฟังดูแล้วมันไม่น่าจะไปกันได้ แต่เดี๋ยวมันจะเป็นเมนูที่ชื่อว่าแกงรัญจวนออกมานะคะ นั้นน้ำพริกกะปิของเราเนี่ยค่ะ ก็คือถ้าสมมติเรามีเหลือที่บ้านเราใช้ได้เลย แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะสร้างน้ำพริกกะปิขึ้นมาใหม่นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะมีกะปินะคะ ซึ่งกะปิเนี่ยเราจะต้องขจัดกลิ่นของเขา กลิ่นก็คืออาจจะเป็นกลิ่นหมักกลิ่นอะไรที่ไม่พึงประสงค์อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาห่อใบตองแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ไปปิ้ง คือถ้าเรามีเตาแก๊สธรรมดาตอนนี้ก็ปิ้งได้แล้ว ห่อใบตองเผาจนกระทั่งเขาไหม้แบบนี้นะคะ กะปิข้างในก็จะไม่เหม็นละ ก็จะเป็นกลิ่นหอมนะคะ ใช้ได้ อันนี้ก็จะเป็นกะปิประมาณเศษ1/4ถ้วยนะคะ แล้วก็จะตามมาด้วย กระเทียม ก็จะเป็นสิ่งดับกลิ่นกะปิเหมือนกันนะคะ มีกระเทียม แล้วก็จะมีรสเผ็ดก็คือมาจากพริกขี้หนู เป็นพริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กนะคะ แล้วสิ่งปรุงรสอีกอันนึงก็คือรสหวาน ก็คือเป็นรสชาติของน้ำพริกกะปิเลย เพราะฉะนั้นก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีที่เราเตรียมไว้ แล้วก็จะมีรสเปรี้ยวก็คือจากรสของมะนาวนะคะ เตรียมน้ำมะนาว จะมีรสเค็มจาก2ส่วนเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย ก็คือตามน้ำพริกกะปิธรรมดา ก็คือจะมีใส่กุ้งแห้งป่น แล้วก็จะมีน้ำปลาเพิ่มเติมนิดหน่อย เพราะว่าน้ำปลานี้ค่ะขึ้นอยู่กับว่ากะปิที่เราใช้เนี่ยเป็นกะปิเค็มไหม ถ้าสมมติกะปิเรามีรสเค็มมาก น้ำปลาเราไม่ต้องใช้เลยนะคะ ก็ใช้เป็นกะปิอย่างเดียว แต่ถ้ามันไม่เค็มก็เพิ่มเติมนิดหน่อย ก็ปรุงออกมาให้ได้เป็นน้ำพริกกะปิที่อร่อยอร่อยตามรสชาติของเรา ชอบเปรี้ยวชอบเค็มชอบหวานก็ปรุงได้เลย แกงรัญจวนก็จะออกมารสชาติเดียวกับน้ำพริกที่เราทำตรงนี้นะคะ ทีนี้มาส่วนผสมในตัวของแกงรัญจวนเนี่ย ที่บอกว่ามาจากเมนูของเนื้อผัดใบโหระพานะคะ นั้นเนื้อในสมัยก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เป็นเนื้อสันบ้าง แต่วันนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้สันใน เนื่องจากว่าพอเราเป็นเมนูต้มเนี่ยค่ะ เราจะใช้เนื้อส่วนน่องที่เป็นน่องลาย เขาจะมีเอ็นอยู่เล็กน้อยนะคะ พอมีเอ็นอยู่ด้วยเนี่ย พอเราตุ๋นนานๆ มันก็จะเป็นวุ้น เวลาเราเคี้ยวมันก็จะกรึบหนุบๆอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้ในส่วนของเนื้อเนี่ยค่ะ วันนี้เราใช้เนื้อน่องลายนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งดับกลิ่นของเนื้อ คือเวลาต้มเนื้อเนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือตะไคร้ นะคะ ต้องมีตะไคร้ในการดับกลิ่นสาบของเนื้อ เราก็จะต้มเนื้ออันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะต้มกับตะไคร้นะคะ เสร็จแล้วก็จะมีสิ่งปรุงรสเพิ่มเติมนะคะ ในการดับกลิ่นเหมือนกัน ก็จะมีหอมแดงนะคะ ปอกเปลือก ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องหั่นเลย แล้วก็จะมีกระเทียมปอกเปลือกเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องหั่น ก่อนที่เราจะไปเสิร์ฟเนี่ยค่ะ เราก็จะมีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย เวลาที่เคี้ยวเนี่ย ก็จะมีตะไคร้ด้วย ซึ่งอันนี้เขาก็จะใส่ไปเพื่อเพิ่มในการดับกลิ่นอีกนิดนึง แล้วก็เวลาที่รับประทานตะไคร้จะเป็นสมุนไพรที่ช่วยขับลมนะคะ ก็จะมีส่วนดีในส่วนนี้นะคะ ทีนี้เวลาที่เราปรุงเรียบร้อยแล้วเนี่ย มีน้ำเดี๋ยวเราจะตุ๋นเนื้อนะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมถ้าใครชอบเปรี้ยว ก็จะมาแต่งรสด้วยมะนาวอีกนิดหน่อย แต่งพริกของโบราณเนี่ยค่ะ เขาจะไม่ปรุงให้เผ็ดตั้งแต่แรก เพราะว่าถ้าเราปรุงเผ็ดตั้งแต่แรก คนที่ทานเผ็ดไม่ได้ ก็จะทานเมนูนี้ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นคนโบราณก็จะมีแยกเอาไว้ ใครที่ชอบเผ็ด ก็เติมพริกเข้าไปนะคะ อันนี้ก็จะมาเพิ่มเติมทีหลัง แล้วก็ก่อนจะไปรับประทานเนี่ยค่ะ อันนี้ต้องเสิร์ฟร้อนๆ เราก็จะมีใส่ใบโหระพานะคะ ไปด้วย ก็จะมีกลิ่นหอมอีกแบบหนึ่ง ตอนนี้เวลาพูดไปก็อาจจะนึกไม่ออกว่ามันจะออกมาเป็นอาหารที่กินได้ยังไงจากน้ำพริกกะปินะคะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเราทำสร้างซอสของเราก่อน ก็คือน้ำพริกกะปิอันนี้นะคะ วิธีการโขลกน้ำพริกกะปิก็คือ เราจะต้องเริ่มจากการโขลก กระเทียมกับ พริกก่อนนะคะ โขลกให้ละเอียดเลย เพราะว่าวันนี้คือถ้าเป็นน้ำพริกกะปิธรรมดาเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องโขลกละเอียด แต่วันนี้เราจะทำเป็นซอส เพราะฉะนั้นเราก็จะโขลกให้ละเอียดหน่อยนะคะ เพราะจะได้เป็นซอสแล้วไม่เป็นชิ้นแบบที่เวลาที่เราเคี้ยวไปแล้วมันจะระคายลิ้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะโขลกอันนี้ให้ละเอียด พริกจริงๆแล้วเพิ่มได้เลยนะคะ คือถ้าสมมติว่าที่บ้านเราชอบเผ็ดอยู่แล้ว ใส่เต็มที่จัดเต็มได้เลย โอเคค่ะ ละเอียดพอประมาณไม่เป็นชิ้นใหญ่แล้วก็พอใช้ได้แล้วนะคะเพราะเดี๋ยวเวลาลงหม้อไปมันก็จะต้มต่อมันก็จะละลายไปกับน้ำแกงนะคะอันนี้พอใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราเติมกะปิที่เราย่างไว้แล้วนะคะ กลิ่นก็จะไม่เหม็นแบบที่เราเคยได้กลิ่นตรงนั้นแล้วนะคะกลิ่นเขาจะหายไปแล้ว โขลกให้เข้ากันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเติมน้ำตาล คือน้ำพริกกะปิเนี่ยมันก็มีแค่3อย่างเค็มแล้วก็มีหวานจากน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็เติมเปรี้ยวจากมะนาวนะคะก็มี3ส่วน แล้วแต่เราชอบสามารถปรับแต่งรสได้คืออาหารไทยเนี่ยยังไงก็ต้องชิม นะคะถึงแม้จะมีสูตรออกมาชัดเจนแต่ว่าผู้รับประทานอาจจะไม่เหมือนกันยังไงก็ต้องชิมแล้วบางทีเราได้กะปิมาจากคนละที่ความเค็มก็ไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราเติมน้ำตาลแล้วก็โขลกรวมกัน ค่ะแล้วเดี๋ยวเอากุ้งแห้งป่นใส่เลย ก็จะมีเพิ่มเค็มอีกเล็กน้อย โอเคเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใส่น้ำมะนาวนะคะ ใส่ได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าเราต้องการให้มันเป็นซอสอาจจะรสจัดหน่อยเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะไปปรุงกับน้ำซุปซึ่งมีปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้จะละเลงให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็จะมีน้ำปลานะคะอันนี้ชิมมาแล้วก็จะเพิ่มน้ำปลาอีกเล็กน้อยนะคะเพราะว่ากะปิเป็นกะปิจืด ตอนนี้เราได้ซอส ของแกงรัญจวนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักออกเอาไว้สำหรับปรุงรส โอเคเรียบร้อยค่ะซอสเรียบร้อยแล้ว อันนี้ซอสเรา เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต่อมาเราจะมาต้มเนื้อกัน ในส่วนของ เนื้อนะคะวิธีการต้มเนี่ยค่ะเราจะใส่เนื้อต้มไปกับน้ำเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาเนื้อลงก่อน อันนี้เป็นเนื้อสันที่หั่นเวลาหั่นเนี่ยค่ะสังเกตว่าเราจะหั่นชิ้นค่อนข้างโตเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราเคี่ยวเนื้อไปเนี่ยค่ะเนื้อจะหดลงเล็กน้อยนะคะแล้วก็ต้องการให้เหมือนกับ1ชิ้นอ่ะมันเป็น1คำนั่นก็จะชิ้นใหญ่หน่อย นะคะ ใส่เนื้อไปเลย แล้วก็เดี๋ยวจะตามด้วยน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้ เนื้อเราใช้ประมาณ 800 กรัมนะคะ ไม่ถึงกิโล แล้วก็จะเติมน้ำประมาณ 7 ถ้วย เพราะว่าเราต้องเคี่ยวค่อนข้างนาน ปกติถ้าเคี่ยวให้นุ่มจริงๆอะค่ะ ก็จะใช้เวลาประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะ แต่อันนี้เดี๋ยวจะมี ส่วนที่ต้องใส่ไปอีกอันนึงที่ขาดไม่ได้ ก็คือตะไคร้ เพราะว่านี้จะเป็นตัวที่ช่วยดับกลิ่นของเนื้อนะคะ ใส่ตะไคร้ไป เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะต้ม ค่ะ เราจะต้มเนื้อค่อนข้างนานนะคะ ทีนี้พอเราตั้งไฟแล้วเนี่ยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่จะใส่ลงไปด้วยก็คือเกลือป่น เพราะว่าเกลือจะทำให้เนื้อเนี่ยค่ะ มันไม่จืดจนเกินไปนะคะ มันจะมีรสของเกลือแทรกเข้าไปในขณะที่เราต้ม เพราะว่าเราจะใช้เวลานานมาก ที่บอกว่าประมาณ 2-3 ชั่วโมง แต่ดั้งเดิมของแกงรัญจวนเนี่ย คือเขามาจากเนื้อที่สุกแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาก็จะสั้นมาก เอา2เมนูมารวมกันแล้วก็เสิร์ฟได้เลย แต่อันนี้เราอาจจะต้องรอเรื่องของการเคี่ยวนะคะ ช่วงแรกสามารถใช้ไฟแรงได้ พอเห็นว่าน้ำเดือดแล้ว มีฟองเดือดแล้ว เราจะต้องหรี่ไฟลงทันทีนะคะ ให้เป็นน้ำเดือดที่เขาเรียกว่าน้ำเดือดปุดๆ คือเดือดเป็นพรายน้ำเล็กๆ แล้วก็ตุ๋นแบบนั้นนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเนื้อนุ่มดี วิธีการเช็คว่าเนื้อนุ่มหรือยังนะคะ ก็ง่ายๆ เราก็จะตักเนื้อขึ้นมา เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วของเราค่ะ เป็นเล็บเนี่ยค่ะ หยิกลงไป ถ้าสมมุติว่าหยิกแล้วนุ่ม แสดงว่าโอเคนี้ใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเคี่ยวไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าหลังจากที่เราเคี่ยวเนื้อไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้ว หน้าตาของเนื้อออกมาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากเรารอคอยมา 3 ชั่วโมง ตอนนี้เนื้อของเรานุ่มได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะเป็นแกงรัญจวนต่อยังไงนะคะ ทีนี้ในส่วนของตะไคร้ที่เราใส่ไปในช่วงแรกที่เป็นตะไคร้หั่นท่อน ณ ขณะนี้เนี่ยเก็บออกหมดแล้ว เพราะว่าเวลาเสิร์ฟเนี่ยค่ะ ตะไคร้ท่อนตรงนั้นก็จะกลายเป็นขยะที่อยู่ในจาน เราก็จะไม่เสิร์ฟเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราตักออกหมดแล้ว ทีนี้เราจะมาต่อเลยว่า ส่วนผสมต่อมามีอะไรนะคะ สิ่งที่จะต้องต้ม เสียเวลาค่อนข้างนาน อันนี้จะเพิ่มรสหวานนิดหน่อยด้วยนะคะ ก็จะเป็นหอมแดงนะคะ เราจะใส่ไปเลย ไม่ต้องผ่า ไม่ต้องหั่นอะไรเลยนะคะ ใส่ได้เลย แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไปเลย เวลาที่เราต้มพวกนี้นะคะ ไฟจะไม่แรงมาก เนื่องจากว่าถ้าเราใช้ไฟแรงน้ำเดือดพล่านเลย น้ำแกงเราจะขุ่นมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่น่าทาน น้ำแกงที่ดีไม่ว่าจะเป็นแกงอันไหน ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้น้ำต้องใสของอาหารไทยนะคะ นั้นก็จะต้องใช้ไฟที่ไม่แรงมาก ก็ต้มไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งหอมกับกระเทียมเนี่ยสุกเร็วมากนะคะ พอหอมกับกระเทียมสุกแล้ว เราก็จะมาเติมสิ่งที่ จะรับประทานอีกอันนึง เมื่อกี้เราเอาตะไคร้หั่นท่อนออกไป แต่สิ่งที่จะใส่เข้ามาแทนก็คือจะเป็นตะไคร้ซอยฝอย นะคะ เพราะอันนี้เนี่ยเวลาเสิร์ฟไปแล้วจะไม่เป็นขยะ เราสามารถเคี้ยวรับประทานได้เลยนะคะ ก็จะใส่ไปด้วย นะคะ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งให้หอมแดงสุกก่อนนะคะ ถ้าเสิร์ฟแบบไม่สุกเนี่ยเขาจะมีกลิ่นค่อนข้างแรงนะคะ เพราะฉะนั้นพอสุกแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นผักอันหนึ่งที่รสชาติหวาน นะคะ กลิ่นก็จะหอมขึ้นนะคะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้หอมแดงสุกนะคะ เวลาที่เราสังเกตว่ามันสุกหรือยัง ปกติแล้ว เป็นวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นไก่หรือเป็นอะไรบางทีเนี่ยค่ะ ใส่ไปส่วนใหญ่มันจะจมอยู่ข้างล่างก่อน แต่พอมันสุกเนี่ยค่ะ มันจะลอยขึ้นมา เราก็จะพอสังเกตได้นะคะ แล้วพอมันสุกได้ที่มันก็จะเปลี่ยนสีนะคะ จากที่เป็นหอมที่เป็นสีม่วงเมื่อสักครู่นี้ค่ะ สีก็จะอ่อนลงจางลงนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราต้มแป๊บเดียวเพราะว่าเขาจะสุกเร็วมากนะคะ แล้วเมื่อหอมสุกแล้ว สิ่งต่อมาที่เราจะใช้ ก็คือซอส ที่เราทำเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นรสชาติของแกงรัญจวนมาจากซอสน้ำพริกกะปิของเราทั้งหมดเลย ถ้าเราตำน้ำพริกกะปิอร่อย แกงรัญจวนของเรามันก็จะอร่อยถูกปากเราตามรสชาติที่เราปรุงไว้ตั้งแต่แรกนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าหอมเราใช้ที่ต้มปลาได้ที่หรือยังนะคะ ก็จะเสียเวลานิดนึง ขอเร่งไฟหน่อยนะคะ เพื่อให้มันเร็วขึ้น โอเค นะคะ เดี๋ยวให้ดูหอมที่มันเปลี่ยนสีแล้ว ตอนแรกมันจะเป็นสีค่อนข้างจะเป็นชมพูอมม่วงนะคะ ตอนนี้เนี่ยพอมันเริ่มสุกนะคะ สีเขาจะจางลงนะคะ ก็แสดงว่าเขาสุกแล้ว เขาก็จะลงไปอยู่ที่ก้นหม้ออีกรอบหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงรสนะคะ ปรุงแค่ไหนก็แล้วแต่ว่าที่บ้านชอบรสจัดไหม ถ้ารสจัดก็จะปรุงค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวกลิ่นจะเริ่มเปลี่ยนละ เราจะใส่ซอสลงไป ดูแล้วไม่น่าจะรับประทานได้ แต่ขอบอกว่ามันรับประทานได้จริง นะคะ เดี๋ยวดูว่ารส น้ำแกงโอเคไหม อันนี้เติมได้อีกเล็กน้อย โอเค แล้วก็เขาจะให้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ ก็คือใส่เป็นพริกขี้หนู อาจจะบุบเล็กน้อย อย่าไปทุบจนแตก ถ้าทุบแตกพริกจะไม่ลอยแล้ว มันจะไปลองอยู่ที่ก้นอย่างเดียวนะคะ อันนี้เนี่ยจะบุบมาเล็กน้อย ฉะนั้นเดี๋ยวเราใส่ไปเลย เป็นพริกขี้หนู เพื่อให้มันมีสีสันขึ้นนะคะ แล้ว ก่อนที่เราจะยกหม้อนี้ลง เราก็จะเพิ่มเติมด้วยมะนาวอีกเล็กน้อย ตอนแรกเนี่ยในน้ำพริกกะปิเราใส่มะนาวไปแล้ว แต่การใส่มะนาวปิดท้ายช่วงหลังตรงนี้ค่ะ จะเป็นการใส่เพื่อหนึ่งคือเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ เพราะว่ามะนาวช่วงแรกที่เราเคี่ยวไปกับน้ำพริกกะปิเนี่ยกลิ่นก็จะจางแล้วนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มกลิ่นก่อนที่เราจะยกลงไปเสิร์ฟนะคะ เติมมะนาวเล็กน้อย ถามว่ามันจะทำให้รสชาติเปรี้ยวขึ้นมากไหม ไม่มากค่ะ นิดเดียวนะคะ ก็จะเป็นเปรี้ยวที่ใสขึ้น นะคะ แล้วก็กลิ่นก็จะหอมขึ้น เดี๋ยวเราจะบีบไปอีกเล็กน้อย เดี๋ยวเดือดแล้ว สุดท้ายก่อนที่จะยกไปเสิร์ฟนะคะ กลิ่นอีกกลิ่นหนึ่งที่ต้องเพิ่มเติมก็คือกลิ่นของโหระพานะคะ เดี๋ยวเราใส่โหระพาไป อันนี้มากน้อยแล้วแต่ว่าเราชอบหรือเปล่านะคะ ชอบมากก็ใส่เข้าไปเยอะได้เลย เดี๋ยวเวลาสุกแล้วโหระพาก็จะ ยุบลงไปนะคะ อันนี้อาจจะเก็บไว้เล็กน้อยเพื่อเวลาที่เราจัดเสิร์ฟ ก็จะมีโหระพาแล้ว นะคะ ได้กลิ่นไหมเอ่ย อันนี้ หม้อนี้แกงรัญจวนเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามาดูวิธีการจัดเสิร์ฟนะคะ ว่าเราเสิร์ฟยังไงให้มันดูน่าทานนะคะ เดี๋ยวก็จะมี เสิร์ฟให้ดูเล็กน้อย ในส่วนของแกงรัญจวนอันนี้ค่ะ จะต้องเสิร์ฟขณะที่ร้อนๆนะคะ ก็จะ ปริมาณเสิร์ฟอันนี้ค่ะ จะเสิร์ฟไม่มากนะคะ เสิร์ฟนิดเดียว เพราะว่าจะเสิร์ฟสำหรับ1คนทานเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักเนื้ออันนี้ของเรา เดี๋ยวลดไฟลงนิดนึง ก็จะตักก้อนเนื้อนะคะ แล้วก็ให้ติดตะไคร้ ติดหอมแดง พวกนี้มาบ้างนะคะ เรียบร้อย ก่อนที่จะยกไปเสิร์ฟนะคะ ก็จะ อาจจะมีการตกแต่งนิดหน่อยให้เขาดูน่าทานขึ้น นะคะ เช่นเรามีอันนี้ค่ะ เป็นยอดโหระพาที่ดูสวยงาม ในหม้อเมื่อกี้มันจะดูไม่สวยละนะคะ แล้วก็จะ ตกแต่งเข้าไป นะคะ แล้วก็อาจจะมีพริกเพิ่มสีสันนิดนึง ค่ะ อันนี้ก็จะได้แกงที่ชื่อว่าแกงรัญจวนออกมาเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ